ไอ้พวกเนี้ยที่เป็นดาวเรืองใหญ่ๆเลยพี่
อลังนะ
เออที่แบบมาขาย
ก็ไม่หมดจริงๆนะ
ขายที่
หนูว่าอยู่หนูอยู่ธรรมศาสตร์4 ปีหนูก็ไม่สามารถเดินหมดพี่
โอ้โหตอนนั้นคือแบบขายเป็นแถบเลยอะแบบ
ใหญ่มากอ่ะ
นี่ก็อยู่ให้หน้ากว่านั้นดิ
อุ้ยพอเถอะ4 ปีก็พอแล้ว
นะพี่
จบ3 ปีครึ่งเลย
อย่าพูดนะ
จบหรือเปล่า
เอาครับ
เฮ้ยเท่านั้นก็จะรักมากเว้ย
เดี๋ยวสุดที่สะพาน
พี่กินข้าวแล้วอ่ะ
บ้านรังสิตอะ
แล้วตอนไว้ตอนเราไป
เหรอ
ผมไม่เคยไปฟิวเจอร์พี่
คิดฮอด
ต้องไปแมคโดนัลล์
แต่ห้ามพูดนะ
มาเต็มเลย
ไม่มี
อะไรพี่
พอเถอะ
ไปอ่านหนังสือนายเวลาสอบ
มาเลยวะ
เส้นนี้ได้เออเส้นนี้ก็ได้กินได้
เนาะทำไมรู้มันขอจำเลย
โอ้แอปเปิลเลย
กินไม่เป็นนะ
อยู่นี่นะ
โอ้ยจังสิอยู่ได้จ้าจังสิ
ครับครับ
โอ้
ครับ
แม่ก็ตื่นมาแม่ก็ถามว่าไม่ไหวไหมแล้วก็ไม่ไหวโอเคนอนนอนนอนแม่แล้วแม่อย่างนี้
ไม่อยากไปโรงเรียนมาก
3 วันติด
ดูแล้วเงียบไว้
มีบุญมีบุญวันนี้
บ้า
ไม่ไหวแล้ว
เอาปลาไอ้แอปเปิ้ล
ทำตัวให้ตายมากๆไม่ต้องไปอ่ะ
ประมาณสักตื่นสัก8 โมงอะไรเงี้ย
ไม่9 โมง 10 โมงแล้วอ่ะยังไม่ออกจากบ้านอ่ะอาบน้ำแล้วไม่ไหวอ่ะไม่ได้ไป
ดูแล้วแบบในห้องเขาโอ้โหตั้งไฟฟ้ามัน
ต้อง
ตัว
ชอบนั่งอ่านหนังสือ
แล้วมีกองชุดมีอะไรอีกแล้วแบบมีทีวีมีเทป
ไปโรงเรียนโคตรเช้า
รู้สึกว่าได้อะไรมาก
ทุกอย่างอ่ะคือห้องเขา
เป็นว่าเรา
แปลกเลย
กิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ต้องมีความรัก
อยากไป
อ๋อถ้าเกิดปิ๊งปิ๊งใครในโรงเรียนจะไปโรงเรียนทุกวัน
นั่นพี่
ไปนั่งเรียน